โอเคค่ะ เราได้ห้องพักแล้วนะคะ ห้องเบอร์ 12 ค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเฉลยหนึ่งนะคะ ที่นี่ก็คือชื่อการุณฮัทเกสท์เฮาส์นะคะ ค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวพาชมมาคุณบอยชมวิวหน่อยเป็นไงคะ
มีชายหาดส่วนตัวด้วยนะครับ
อ๋อมีชายหาดด้วยนะคะ ตรงนี้
ตรงนี้สามารถลงไปเล่นน้ำได้นะครับ
เดี๋ยวลองเปิดออกไปดูสิคะ รับลมทะเลนะคะ เขาบอกว่าที่นี่น้ำมันจะขึ้นนะคะ ก็จะได้ยินเสียงคลื่นนะคะ เวลานอนนะคะ ทุกคน พาชมหน่อยค่ะ โอ้โห ไหนคะ เนี่ยแหละค่ะ ที่พักของเรานะคะ ก็เห็นวิวแบบนี้เลยนะคะ นอนฟังเสียงคลื่นเป็นกันไปเลยนะคะ ทุกคน ด้านนู้นก็จะเป็นสะพานนะคะ เป็น สะพานยื่นออกไปในทะเลค่ะ นั่นแหละค่ะ แล้วก็มีตลาดด้วยนะคะเนอะตลาดเนาะ เป็นตลาดนัดนะคะ บนสะพานนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ โอ้โห เพื่อนๆคะ <laughs> รับลมทะเลดีมากนะคะ <laughs> ชิลมากเลยค่ะ ขอบอก ฟินค่ะ อาหารของเรามาแล้วนะคะ ทุกคน มาค่ะ มาทานมื้อเย็นชิลๆริมทะเลกันนะคะ
ครับน่ากินมากๆเลยครับ
คุณบอยฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องท่องเที่ยวสไตล์ภัสร์ค่ะ วันนี้นะคะ ภัสร์ก็มาออกทริปนะคะ พาทุกคนไปเที่ยวอีกแล้วค่ะ ลองทายสิคะ ภัสร์ใส่เสื้อลายสีสันดอกไม้สดใสมากเลยนะคะ ตอนนี้เป็นวันอะไรเอ่ย วันนี้นะคะ เป็นวันสงกรานต์นะคะ ช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ไทยค่ะ ค่ะ วันนี้เป็นวันที่ 14 เมษายน 2568 นะคะ พัดก็กำลังไปออกทริปนะคะ แล้ววันนี้พัดก็มีคุณบอยมาเป็นเพื่อนด้วยนะคะ เหมือนเดิมค่ะ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับ
คุณบอยทักทายหน่อยค่ะ
<laughs> วันนี้วันครอบครัวด้วยนะครับ
วันครอบครัวนะคะ 14 เมษายนนะคะ
ใช่แล้ว
เป็นวันครอบครัวนะคะ หลังจากเมื่อวานวันที่ 13 เนี่ย เป็นวันเขาเรียกว่ามหาเทศกาลสงกรานต์นะคะ ปีใหม่ไทยนะคะ
ครับ
ก็สวัสดีนะคะ สวัสดีวันสงกรานต์ สวัสดีปีใหม่ไทยนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขนะคะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ แล้วก็มีความสุขในวันนี้เป็นวันครอบครัวนะคะ อยู่กับครอบครัวนะคะ ทุกคนนะคะ ให้เขาเรียกว่ามีความอบอุ่นนะคะ แล้วก็มีความสุขมากๆนะคะ โอเคนะคะ ค่ะ ก็วันนี้นะคะ พัดกำลังไปออกทริปกับคุณบอยนะคะ อากาศร้อนๆนะคะ เดือนเมษาแบบนี้นะคะ เราก็ต้องไปที่ไหนคะ แน่นอนค่ะ เราต้องไปลงทะเลกันใช่ไหมคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ พัดก็จะพาทุกคนไปนะคะ จังหวัด อะไรคะ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นั่นเองค่ะ มืดเลยนะคะ ตอนนี้เข้าอุโมงค์นะคะ เล็กน้อยค่ะทุกคน ค่ะ ก็วันนี้นะคะจะพาทุกคนนะคะไปที่จังหวัดประจวบนะคะ แล้วก็ครั้งนี้นะคะ จริงๆปีที่แล้วเนี่ยนะคะ พัดก็มาที่ประจวบนะคะ แต่ว่าแวะนอนที่ชะอำก่อนนะคะ แล้วก็เลยไปแถบปรานบุรีบ้านกูดนะคะ ยังไม่เคยนอนในตัวเมืองหัวหินนะคะ รอบนี้ก็เลยตั้งใจว่าจะมานอนในตัวเมืองหัวหินนะคะ แล้วก็จะลองแวะเที่ยวนะคะ ใน เขาเรียกว่ารอบๆในเมืองหัวหินนะคะ จะดูว่ามีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ สำหรับรอบนี้นะคะ พัดเห็นรีวิวนะคะเขาเรียกว่าเป็นโรงแรมหรือเกสต์เฮาส์นะคะ ที่หนึ่งที่น่าสนใจมากค่ะทุกคน เป็นบรรยากาศเขาเรียกว่าแบบ local local สบายๆนะคะ ออกแนวอินดี้อินดี้นะคะ ก็เห็นรีวิวมานานแล้วนะคะ ก็เลยอยากจะลองมาพักดูนะคะ เกสต์เฮาส์ที่นี่นะคะ ยังไม่บอกนะคะว่าชื่ออะไรเดี๋ยวให้ทุกคนนะคะติดตามลองไปดูกันนะคะ แต่ต้องบอกเลยนะคะว่าบรรยากาศดีมากนะคะ เป็นเกสต์เฮาส์เล็กๆนะคะ สไตล์สบายๆ แต่วิวหลักล้านค่ะทุกคนนะคะ อยู่ชิดนะคะ แล้วก็ลงไปในเขาเรียกว่าชายหาดเลยนะคะ ของหัวหินเลยค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวทุกคนนะคะ เราไปเที่ยวด้วยกันนะคะ และเดี๋ยวลองไปดูนะคะว่าเกสต์เฮาส์ที่พัดจะพักนะคะ พัดจองมาทั้งหมด 2 คืนนะคะ เพราะว่าในช่วงเทศกาลแบบนี้นะคะ เขาให้จองอย่างน้อย 2 คืนติดกันนะคะ พัดก็เลยจองที่นี่นะคะ 2 คืนเลย ก็คือคืนวันที่ 14 แล้วก็วันที่ 15 เมษายนเนี่ยนะคะ ยังไงนะคะ เดี๋ยวทุกคนลองดูนะคะว่าบรรยากาศที่นี่นะคะจะฟินขนาดไหนนะคะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปเที่ยวด้วยกันเลยค่ะ ทุกคน ไปค่ะ ตอนนี้นะคะเราถึงที่พักแล้วนะคะ อยู่ด้านหลังเราเองนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปชมค่ะ ตอนนี้ให้คุณบอยจอดรถก่อนนะคะ ติดต่อด้านในได้เลยค่ะ ติดต่อห้องพักค่ะที่จองไว้อะค่ะ ด้านนู้นใช่ไหมคะ ชื่อทิติพัฒน์ค่ะ
โอ้บัตรประชาชนค่ะ เสียบการ์ดแล้วเปิดแอร์นะคะ
ค่ะ จองไว้2คืนนะคะ14กับ15โอเคค่ะ เราได้ห้องพักแล้วนะคะ ห้องเบอร์ 12 ค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเฉลยหนึ่งนะคะ ที่นี่ก็คือชื่อการุณฮัทเกสต์เฮาส์นะคะ ค่ะ ไปค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะ พัดเลิกมาพักเป็นวันนักขัตฤกษ์นะคะ ก็คือช่วงวันเทศกาลสงกรานต์นะคะ ที่พักก็จะราคาขึ้นนิดนึงนะคะ ค่ะ พัดจองมาทั้งหมด 2 คืนนะคะ ตกคืนละ 1,090 บาทค่ะ 2 คืนก็ 2,180 บาทนะคะ ถ้าเป็นเวลาปกตินะคะ พัดเข้าไปเช็คราคาก็จะอยู่ที่ห้องละคืนละ 750 บาทเท่านั้นเองนะคะเพื่อนๆ ก็ถือว่าเป็น1เกสต์เฮาส์ที่น่ามาพักนะคะ บรรยากาศดีมากค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องพักกันนะคะ เราได้เบอร์นี้เลย ห้องนี้เลยค่ะทุกคน ห้องเบอร์ 12 ค่ะ อยู่ติดเลยนะคะ ด้านนู้นก็จะเป็นระเบียงนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูห้องพักกันค่ะ ทุกคนคะ บรรยากาศห้องพักนะคะ เป็นบรรยากาศแบบสบายๆ เดี๋ยวพาชมนะคะ เนี่ยค่ะ ห้องเล็กๆนะคะ มีโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ เตียงนะคะ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าด้วยนะคะ เดี๋ยวชมข้างในเลยค่ะ โอ้ มีไม้แขวนเสื้อให้นะคะ โอเคเลยนะคะ ค่ะ โอเค เดี๋ยวพาชมห้องน้ำนะคะ อ๋อ นี่เป็นห้องน้ำนะคะ ก็โอเคนะคะ เป็นบรรยากาศแบบเกสต์เฮาส์ <laughs> นะคะ แล้วก็เราเลือกห้องที่อยู่ยื่นมาในทะเลนะคะ มองเห็นทะเลค่ะ นี่ค่ะ
อืม
เดี๋ยวพาชมนะ คุณบอยชมวิวหน่อยเป็นไงคะ
มีชายหาดส่วนตัวด้วยนะครับ
อ๋อมีชายหาดด้วยนะคะ ตรงนี้
ตรงนี้สามารถลงไปเล่นน้ำได้นะครับ
เดี๋ยวลองเปิดออกไปดูสิคะ รับลมทะเลนะคะ เขาบอกว่าที่นี่น้ำมันจะขึ้นนะคะ ก็จะได้ยินเสียงคลื่นนะคะ เวลานอนนะคะ ทุกคน พาชมหน่อยค่ะ โอ้โห ไหนคะ เนี่ยแหละค่ะ ที่พักของเรานะคะ ก็เห็นวิวแบบนี้เลยนะคะ นอนฟังเสียงคลื่นเป็นกันไปเลยนะคะ ทุกคน ด้านนู้นก็จะเป็นสะพานนะคะ เป็น สะพานยื่นออกไปในทะเลค่ะ นั่นแหละค่ะ แล้วก็มีตลาดด้วยนะคะเนาะตลาดเนาะ เป็นตลาดนัดนะคะ บนสะพานนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ โอเคนะคะ ให้ดูบรรยากาศนะคะ ห้องพัก โอเคค่ะ ประมาณนี้นะคะสำหรับนะคะ ที่พักนะคะ ที่พักบอกทุกคนนะคะ ออกแนวสไตล์สบายๆอินดี้อินดี้นะคะ <laughs> พาทุกคนมาลองนะคะ moment นี้นะคะ อ่ะนะคะ เดี๋ยวนะคะ จะพาทุกคนไปชมรอบๆนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวพาทุกคนดูระเบียงห้องพักด้านหลังนะคะ จะติดทะเลเลยค่ะ เขาจะมีเป็น คาเฟ่ร้านอาหารอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ รู้สึกว่ากลางคืนจะเปิดเป็นบาร์ด้วยนะคะ โอ้บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ทุกคน อ่ะคุณบอยรู้สึกไงคะ
โอ้อากาศดีมากเลยครับ
คุณบอย ฟินไหมคะเนี่ย
นี่ต้องบอกว่าที่นี่รับลมทะเลโดยตรงเลยนะครับแล้วก็ได้ยินเสียงทะเลเลย
<laughs> อ๋อเหรอคะ จะไม่ดีนี่ไงนะคะ
ครับผม
ก็อยู่ติดซะขนาดนี้นะคะ
มันยื่นออกมาเลย <laughs> มันยื่นออกมา
<laughs> ได้บรรยากาศดีนะคะทุกคน
ใช่
เดี๋ยวพาเดิน ดู ทางนู้นนิดนึงนะคะ พาดูรอบๆค่ะ ก็มีมุมให้เรานั่งเล่นถ่ายรูปนะคะ เยอะแยะเลย โอ้บรรยากาศดีค่ะทุกคน อ๋อ รับลมทะเลดีมากเลยค่ะ ว้าว อ๋อ อืม โอ้โห เพื่อนๆคะ <laughs> รับลมทะเลดีมากนะคะ <laughs> ชิลมากเลยค่ะ ขอบอก ฟินค่ะ คุณบอยชอบไหมคะ
ชอบมากครับ
คุณบอยบอกว่าชอบมากเลยค่ะทุกคน
มากเลย
กลางคืนเราก็มานั่งเล่นได้นะคะ รู้สึกว่าเขากลางคืนเขาจะเปิด
ที่นี่เป็นบาร์
ใช่ค่ะ เขาจะเปิดเป็นบาร์นะคะ กลางคืนแล้วก็มีเครื่องดื่มนะคะ ให้เราสั่งมาทานได้นะคะ ก็นั่งเล่นได้ทั้งคืนด้วยนะคะ เห็นเขาว่าอย่างนั้นนะคะ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศอีกแบบหนึ่งนะคะ อยากจะพา ทุกคนมาสัมผัสแล้วก็ตัวเองก็อยากจะมาลองเที่ยวอยากจะมาลองพักบรรยากาศแบบนี้ดูนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆคะเดี๋ยวยังไงนะคะเมื่อกี้เราเช็คอินนะคะแต่ว่ายังไม่ได้เอาของเข้าห้องพักเลยเดี๋ยวขอตัวไปเอาของเข้าห้องพักนะคะแล้วก็เดี๋ยวยังไงจะพาทุกคนออกไปเดินเล่นนะคะอาจจะไปตรงนั้นค่ะสะพานปลาแล้วก็ดูรอบๆว่ามีอะไรนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวมาพบกันใหม่อีกครั้งนะคะ โอ้ตรงนี้นะคะเป็นด้านข้างนะคะถ่ายให้คนดูนิดนึงนะคะ เป็นบ้านพักหลังๆค่ะเดี๋ยวลองเดินลงไปดูนิดนึงนะคะ โอ้บรรยากาศดีค่ะทุกคน อ๋อเป็นโซนบ้านหลังๆนะคะ อุ้ยน่าจะเดินลงหาดได้นะคะตรงนี้ ขอลองถ่ายให้ทุกคนดูหน่อยนะคะ อันนี้บ้านเป็นหลังค่ะคุณบอย
อืมผมเปิดออกไปที่
น่าเปิดลงหาด
อ๋อ
โอ้
หาดฟิลบรรยากาศคือแบบ
โอเคเลย ค่ะทุกคนดูโอ้เป็น
หาดส่วนตัวเลยนะครับ
มีหาดเล็กๆค่ะอยู่ ข้างๆที่พักนะคะ อันนี้ก็คือเกสต์เฮาส์ที่พักของเรา
อืม เห็นแล้วครับเป็น
ห้องเราอยู่นู่นนะคะติดเลยติดตรงระเบียงด้านหน้าทะเลค่ะ
ชายหาดส่วนตัว
อ๋อ โอ้อันนี้บ้านเป็นหลังนะคะ ถ้ามาเป็นกลุ่มๆใหญ่ๆก็พักเป็นหลังได้นะคะ อ๋อ ดีค่ะบรรยากาศดีค่ะเพื่อนๆ โอเคค่ะเดี๋ยวไปเอาของเก็บสักครู่นะคะ ทุกคนคะ ตอนนี้นะคะเรากำลังเดินไปที่ สะพานนะคะ มีเป็นตลาดนะคะเดี๋ยวเราจะ เดินไปตรงสะพานนะคะไปดูหาอะไรทานกันค่ะ เดินไปนิดเดียวเองนะคะ จากเกสต์เฮาส์เรานะคะ ออกไปนิดเดียวค่ะเดินไปไม่กี่ร้อยเมตรก็ถึงแล้วค่ะ อ่ะคุณบอย เดินไปค่ะเดิน
คลิปนี้เราจะเน้นการเดินนะครับ
<laughs> คลิปนี้ เราเน้นเอาแบบว่าพักผ่อนชิลๆสบายๆนะคะทุกคน คุณบอยเดินไปเดินไปค่ะ เจริญโภชนาค่ะ แถวนี้จะเป็นร้านอาหารนะคะ
โอ้มีบาร์
คือตรงนี้จะเป็น ติดชายทะเลนะคะในตัวเมืองหัวหินแล้วก็จะเป็นแหล่งที่เป็นร้านอาหารนะคะ ร้านอาหารยื่นลงไปในทะเลนะคะเยอะแยะเลยอย่างปีที่แล้วเราก็มาทานร้านใกล้ๆตรงนี้ค่ะ ใกล้ๆตรงที่เราพักเลยนะคะ ก็บรรยากาศดีค่ะ
เรามาอยู่เดนมาร์กก็เขาคืออาหาร
ตรงนี้เป็นอ๋อซอยน่าจะหัวหิน52เนาะตรงนี้นะ
ถนนคนเดินนี่ไง
อ๋อนี่ค่ะถนน โอเคค่ะเนี่ยค่ะ ที่เราเห็นเป็นสะพานยื่นไปในทะเลนะคะ เขาเรียกว่าถนนคนเดินสะพานปลาหัวหินค่ะ อ่ะ ไปค่ะคุณบอย Let's go
จาก บรรยากาศแบบนี้
นี่เราถึงแล้วนะคะ โอ้โหบรรยากาศดีมากเลยค่ะทุกคน
บรรยากาศแบบชาวเลชาวเล
ใช่แล้วค่ะบรรยากาศแบบชาวเลชาวเลค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้น่าจะเป็น เขาทำประมงนะคะ หมู่บ้านประมงค่ะตรงนี้ อ๋อตรงนั้นก็เป็นชายหาดด้วยนะคะมองไปไกลๆทางนู้น
ใช่
อ๋อ
มีนักท่องเที่ยวมาเล่นน้ำกันด้วย
นี่ค่ะให้ทุกคนดูค่ะ หมู่บ้านชาวประมงนะคะ คุณปอยตัวเป็นคนดีนะคะถือกล้องให้โอ้โห เรือประมงเต็มเลยนะคะ
แล้วก็หักเว้น แล้วก็ขายใหม่ศุกร์เสาร์อาทิตย์ บานตะไคร้
โอ้บรรยากาศดีนะคะเขามี โต๊ะให้เรานั่ง ทานได้เลยนะคะเนี่ย มีหลายอย่าง มีโต๊ะนั่งเยอะเลยนะคะทุกคน โอ้บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ซีวิวเลยนะคะแบบนี้ บรรยากาศใช้ได้ค่ะ เดี๋ยวเราคงเดินดูว่าหาอะไรทานนะคะ แล้วก็หาบรรยากาศดีๆอย่างเงี้ยค่ะ นั่งแถวนี้เลยค่ะ อาหารของเรามาแล้วนะคะทุกคน มาค่ะ มาทานมื้อเย็นชิลๆริมทะเลกันนะคะ
ครับน่ากินมากๆเลยครับครับมีลานเบียร์ด้วยนะครับ
คุณบอย โอ้ค่ะค่ะ คุณ รีบบอกเลยนะมีร้านเบียร์ด้วยนะคะ โอ้บรรยากาศดีนะคะ ฟินมากค่ะทุกคน อืม เออ คุณบอยคะอยากจะหาอะไรอีกคะ <laughs> มองกล้องสิคะ
ของเยอะมากเลยครับ กลิ่นนี้เตะจมูกมากเลย ของเยอะมาก
หอยชักเท้านะคะทุกคน อืม
นี่นะครับ
อืม
อืม หนึบมากครับ
ที เวลาฉันรู้สึกกับใครจะไม่ต้องมาเจ็บทุกครั้งไม่เข้าใจ เอาใจลงไปแล้วก็เจ็บเองทุกทีเตือนกี่ครั้งก็ยังไม่ฟังสุดท้ายใจพังเอาใจลงต่อไป ฉันต้องทนไม่ไหวแน่เลย จะเป็น
อืมหอย อืม โอเคค่ะ ทุกคนคะตอนนี้เราเดินออกมาจากตรงที่นั่งร้าน นั่งทานอาหารที่สะพานเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค <laughs> พูดถูกถูกผิดผิด รีวิวไปเรื่อยค่ะ อย่าไปซีเรียสนะคะเพื่อนๆ เอาขำๆค่ะ ให้ชมบรรยากาศยามค่ำคืนนะคะ บริเวณตัวเมืองหัวหินนะคะ บรรยากาศดีไหมคะคุณบอย
ต้องบอกว่าคึกคักครับ
นี่คือค่ะ
ที่นี่ฝรั่งเยอะฝรั่งมาเที่ยวกันเยอะนะครับ
ชาวต่างชาติเยอะค่ะ
ใช่ครับ
คึกคักร้านอาหารเต็มไปหมดเลย ตรงที่เราไปนั่งก็บรรยากาศดีเนาะ
อืม
ใช่บรรยากาศดีมากเลย เพราะว่า เขามีเป็นลานเบียร์นะคะ ก็มีเปิดเพลงให้ฟังนะคะ เครื่องดื่ม ชาวต่างชาติก็มานั่งกันเต็มเลยค่ะ แล้วก็นั่งชมริมทะเลบรรยากาศชิลๆค่ะ นี่เพื่อนๆคะ อันนี้คือร้านอาหารฟ้ามุ้ยนะคะ เป็นร้านอาหารปีที่แล้วที่เรามาทานนะคะ ถ้าทุกคนไปดู EP ก่อนๆหน้านี้นะคะ จะเห็นนะคะ ที่เรามาเที่ยวหัวหินนะคะ จะเป็นต่อเข้าไปนี้เดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่บรรยากาศดีค่ะ ร้านเล็กๆนะคะ คลาสสิกค่ะ อันนี้เป็นทางเดินเข้าไปของเขานะคะ อยู่ไม่ไกลจากการุณฮัทที่เราพักนะคะ เดินมาแค่นิดเดียวเอง เนี่ยค่ะ ประมาณ 19 นะคะ ถึงเลย <laughs> โอเคไปค่ะคุณบอย อยู่ใกล้ๆกันเลย ข้างๆกันเลย โอเค เดี๋ยวเราจะเดินเล่นชิลๆแถวๆเนี้ยค่ะ ไม่ไกลจากที่พักนะคะ
ดูบรรยากาศ
เราชมบรรยากาศ ช่วงหัวค่ำกลางคืนนะคะ อันนี้ร้านอาหารชาวเลนะคะ
ต้องดูรถ
อ๋อ ร้านอาหารชาวเล อ๋อ เนี่ยบรรยากาศร้านอาหารชาวเลนะคะ อันนี้ร้านชมคลื่นนะคะ โอ้เป็นตรงนี้เป็นร้านอาหารหมดเลยค่ะ เข้าไปด้านใน ก็เดินเข้าไปร้านอาหารก็จะติดทะเลเลยนะคะ มีหลายร้านเลยค่ะ ก็จะอยู่ติดๆกันเลยนะคะ อะไรคะ คุณบอยชิเวอร์ชิบายนะคะ อ๋อ สงกรานต์หัวหินถิ่นดั้งเดิม แต่งกายไทยพื้นเมืองพื้นบ้านนะคะ อ๋อเรียนเชิญทุกท่านตักบาตรพร้อมชมการละเล่นนะคะ ส่งเสริมอนุรักษ์ท้องถิ่นวันที่ 17 เมษายนนะคะ อ๋อ บริเวณสามแยกร้านอาหารชาวเลนะคะ แล้วก็ศาลเจ้าพ่อสมบูรณ์ อ๋อ โอเคค่ะ แต่เราน่าจะไม่อยู่แถวนี้นะคะ วันที่ 17 เราจะเลยไปด้านนู้นนะคะ เราจะไปแถบ น่าจะไปอยู่แถวแถว ปรานบุรีหรือ300 ยอดหรือบ้านกูดทางนู้นนะคะ แถบนี้ก็จะเป็นพวกเกสต์เฮาส์นะคะ บ้านพักติดทะเลเต็มเลยค่ะ อันนี้ก็ชื่ออะไรคะ บ้านพักติดทะเลซีเว็บนะคะอ๋อ เยอะแยะเลย เราก็ สามารถถ้าอยากได้บรรยากาศ แนวติดทะเลเป็นเกสต์เฮาส์ก็ มาหาแถวนี้ได้นะคะ มีหลายที่เลยค่ะ แต่ว่าการุณฮัทที่เราพักมีคนมาพักกันเยอะนะคะ เห็นคนรีวิวกันเต็มเลยนะคะ เราก็ตามรีวิวเข้ามาอีกทีด้วยกันนะด้วยนะคะ อันนี้ก็อีกที่หนึ่งเป็นเกสต์เฮาส์เหมือนกันค่ะ อ๋อ โอเค บ้านพักฟูเล่ ฟูเล่นะคะอ๋อนี่ร้านเสื้อ ร้านสูทนะคะ แล้วมีร้านนวดสปานวดไทยเต็มเลยค่ะ คาริโซ บ้านพักสิริมานะคะ นี่ก็เป็นเกสต์เฮาส์เป็นน่าจะยื่นไปทะเลเหมือนกันนะคะ อ๋อ ร้านอาหารริมเลค่ะ อ๋อ ตรงนี้เป็นศาลเจ้าแม่ทับทิมนะคะ โอ้ ร้านนวด ร้านอาหารเต็มเลยค่ะ ที่นี่ชาวต่างชาตินะคะ มาเที่ยวกันเยอะเลยนะคะ เราพาชมบรรยากาศยามค่ำคืนแล้วกันนะคะ ของหัวหินนะคะ อันนี้อะไรคะเนี่ย อันนี้ร้านอาหารนะคะ เยอะแยะเลย โอ้ ร้านนวดไทยเยอะมากค่ะ นี่ร้านสูทอีกแล้วค่ะ อ๋อ ร้านไอศครีมของหวานก็ยังเปิดนะคะ เต็มเลย อ๋อ ร้านเสื้อผ้าของที่ระลึกชุด เที่ยวทะเลนะคะ เปิดให้บริการเต็มเลยค่ะ อันนี้ โรงแรมนะคะ อ๋อ นี่เป็นรถตุ๊กตุ๊กค่ะ ตุ๊กตุ๊ก4ล้อเล็กค่ะ ร้านนวดอีกแล้วค่ะ อะไรคะคุณบอย โอ้ เลี้ยวเข้าโรงแรมเลยนะคะ <laughs> เอ๊ะ คุณบอยนี่ อ่ะ นะคะ อันนี้เป็นโรงแรมนะคะ โรงแรมฮิลตันค่ะ อืม
ไอมอเตอร์มา
เพื่อนๆคะ ตอนนี้นะคะ พัดก็อาบน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ พักผ่อนนะคะ นอนเล่นชิลๆอยู่ในห้องนะคะ ก็เมื่อกี้นี้นะคะ เดินถ่ายอยู่ดีๆนะคะ ปรากฏว่าแบตหมดนะคะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายบรรยากาศให้ดูต่อนะคะ เราก็เดินเล่นนะคะ ในตัวเมืองหัวหินนะคะ เดินไปเรื่อยๆค่ะ ดูบรรยากาศสักพักแล้วเราก็กลับห้องพักนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะมี คนหนึ่งอัตรานะคะ สลบสลายเรียบร้อยแล้วค่ะ ฟินเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูนิดนึงนะคะ เมื่อตอนเย็นให้ดูรีวิวห้องพักนะคะ ยังไม่ครบนะคะ เร็วๆนะคะ เมื่อตอนเย็นแบบรีวิวแบบเร็วๆนะคะ เขาจะมีนี่ด้วยค่ะ มีโทรทัศน์นะ มี Netflix ให้ด้วยนะคะ เมื่อกี้พัดก็ดูหนังจบไปแล้วนะคะ 1 เรื่องค่ะ นะคะ ก็บรรยากาศเขาก็ มี Netflix นะคะ มีโทรทัศน์นะคะ มีตู้เย็นนะคะ ด้านนี้ด้วยนะคะ มีน้ำหนงน้ำดื่มให้นะคะ แล้วก็เราก็นอนฟังเสียงคลื่นนะคะ ค่ะ เป็นบรรยากาศที่ดีค่ะ ห้องพักก็ถือว่าใช้ได้นะคะ ราคา ก็โอเคนะคะ ไม่แพงนะคะ แล้วก็ได้อยู่ใกล้ชิดกับทะเลเลยนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงนะคะ วันนี้ก็คงจะขอตัวพักผ่อนก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะคะ เพื่อนๆมาติดตามชมกันดูนะคะว่า พัดจะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ ไปเที่ยวที่ไหนนะคะ น่าจะเป็นรอบๆบริเวณแถวนี้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะทุกคน